เมื่อคืนมีสำนักโพลสำนักโพลหนึ่งนะฮะได้มีการเผยแพร่ผลสำรวจนะครับปกติก็จะมีทุกโพลแหละทยอยกันออกมาเผยแพร่ได้ถึงวันเสาร์ตอนเวลาเที่ยงคืนประมาณห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปของเที่ยงคืนวันเสาร์ต่อเนื่องถึงวันอาทิตย์ผลโพลเผยแพร่ไม่ได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
สื่อสำนักโพลไม่สามารถที่จะรายงานผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนได้แล้วนะครับเมื่อคืนนี้นะฮะเมื่อวานเนี่ยมีผลโพลที่ปล่อยออกมาเมื่อคืนตอนเช้านะครับเป็นของเนชั่นโพลนะฮะ เป็นของสำนักข่าวเนชั่นและเครือข่าย ได้เปิดเผยผลสำรวจนะศึกเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนชั่นโพลครั้งที่สองสอบถามความคิดเห็นประชาชนเขาบอกว่า หนึ่งแสน ตัวอย่างอันนี้ในหน้าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะฮะขออนุญาตหยิบมาเพราะว่าพาดหัวเต็มหน้าเลยเรื่องนี้เรื่องเดียวนะฮะก้าวไกลบวกเพื่อไทยบวกก้าวไกลทะลุสามร้อยและก็แนบผลโพลดังว่าที่เนี่ยกำลังจะรายงานท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะฮะสส สี่ร้อย เขตนะครับซึ่งปรากฏว่าผลโพลของเนชั่นระบุว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สสเขตเป็นอันดับหนึ่งถึงสองร้อยสี่สิบแปดจากสี่ร้อยนะฮะ โอ้โห สองร้อยสี่สิบแปดเขตจากสี่ร้อยเขตถ้านับแต่เขตนี่แลนสไลด์ไปแล้วเรียบร้อยถ้าบวกบัญชีรายชื่อเข้าไปโอ้โหก็จะยิ่งแลนสไลด์ยิ่งยิ่งขึ้นไป
อืม
นะฮะนี่เนชั่นโพลนะฮะไม่ใช่ผลการเลือกตั้งนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะผลการเลือกตั้งต้องรอวันที่สิบสี่นะฮะอันดับที่สองก้าวไกลได้เจ็ดสิบแปดนะครับอันดับที่สามยังไม่ตัดสินใจอีกสิบแปดเขตอันดับสี่ประชาธิปัตย์สิบห้าอันดับอันดับขออภัยอันดับสี่อันดับ
ค่ะ
อันดับสี่นะฮะแล้วก็อันดับหกภูมิใจไทยนะฮะได้สิบสองอันดับเจ็ดพรรคประชาชาตินะฮะได้สิบสองอันดับแปดโอ้โหประชาชาติแซงรวมไทยสร้างชาตินะฮะ
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติได้เจ็ดเขตนะฮะพลังประชารัฐได้ห้าและอันดับสิบชาติไทยพัฒนานะฮะของคุณท็อปวราวุธได้แค่สี่โอ้โหสุพรรณบุรีบ้านคุณท็อปนี่มีห้าเขตยังยังแพ้นะฮะบ้าน
อื้อฮือ ค่ะ
แล้วเขตอื่นไม่ได้เลยจังหวัดอื่นไม่ได้เลยแล้วก็สิบเอ็ดชาติพัฒนากล้าได้เป็นหนึ่งนะฮะคุณกรณ์จติกาวนิชได้แค่หนึ่งนะฮะโคราชบ้านคุณสุวัจน์ก็ไม่ได้
อา อืม
โอ้โหนี่สุดจริงๆสี่ร้อยเขตนะครับท่านผู้ชมครับ
<chuckles>
ประชาธิปัตย์เนชั่นโพลให้เพียงแค่สิบห้าเขตนะฮะ ประชาธิปัตย์ได้มาสิบห้า โอ้โห งานนี้มันจริงหรือมันเท็จเอาแบบนี้นะท่านผู้ชมครับผลโพลก็คือสำรวจความคิดเห็นจะมีวิธีการสำรวจจะมีกลุ่มตัวอย่างจะมีพื้นที่เป้าหมายนะครับจะมีสาขาอาชีพจะมีอะไรต่างๆนานาก็ขึ้นอยู่กับผลโพลนะฮะเราก็ เขาสำรวจมาแล้วก็ตามนั้นตามที่เผยแพร่เมื่อเผยแพร่ก็ยืนยันแล้วก็สแตมป์ในเรื่องของผลโพลที่ตัวเองทำแล้วแต่ในยะสำคัญสิ่งที่เราอยากมาลงในรายละเอียดว่าความเป็นไปได้นะฮะความเป็นไปได้นี่มันเป็นไปได้จริงหรือที่ประชาธิปัตย์ได้สิบห้าเขต
อืม
นะฮะประชาธิปัตย์ได้สิบห้าเขตอันนี้ไม่นับบัญชีรายชื่อนะฮะว่าด้วยเรื่องเขตอย่างเดียว ประชาธิปัตย์บอกสิบห้าเราย้อนกลับไปดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองซึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประชาธิปัตย์ถือว่าได้คะแนนเสียงน้อยมาก เอาละมันอาจจะเกิดจากแนวคิดของกลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับเป็นแรงหนุนไปเจอท่าทีของหัวหน้าพรรคณตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์ที่สุดก็เลยเทใจไปช่วยเลือกพลังประชารัฐนะไม่เลือกเราเขามาแน่เพราะสถานการณ์บ้านเมืองมันเพิ่งที่จะมันเพิ่งที่จะตรึงสถานการณ์ให้สงบเงียบได้เนี่ยนะครับณตอนนั้นประชาธิปัตย์นะครับ
ค่ะ
มีเขตเลือกตั้งเนี่ยนะฮะอย่างสุราษฎร์ธานีปีหกสองเนี่ย มีหกเขตเลือกตั้งประชาธิปัตย์เหมายกจังหวัดเลยนะ นะฮะ ในเดือนในการเลือกตั้งครั้งนี้สุราษฎร์ธานีเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นเจ็ดนะฮะ ซึ่งเจ็ดเขตเลือกตั้งนี่คาดว่าประชาธิปัตย์นะด้วยความนะพื้นที่บ้านใหญ่เนี่ยย้ายมาอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติ
สองค่ะ
ประชาธิปัตย์ก็อาจจะไม่ได้เต็มแล้วนะฮะก็อาจจะได้ประมาณ สามถึงสี่ เขตนะครับสงขลามีแปดเขตเลือกตั้งประชาธิปัตย์ครั้งเดิมได้มาสามตอนนี้เพิ่มเป็นเก้าครั้งนี้หมายมั่นปั้นมือเพราะว่าคุณนิพนธ์นะฮะทางด้านของรองหัวหน้าพรรคอย่างคุณเดชอิศลูกสาวลูกภรรยาแล้วก็ลูกชายลงเองลูกชายคุณ
อืม
นิพนธ์ลงเองนะฮะแปดนี่อย่างน้อยต้องมีห้า ห้าบวกแปดตอนนี้ก็หวดไปสิบกว่าแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเองประชาธิปัตย์ก็ยังมีอีกหลายพื้นที่นะครับในพื้นที่ภาคใต้อีกเพียบ นะฮะ กระบี่พังงานะฮะแล้วก็ในโซนของชุมพรนะฮะอีกหลายเขตซึ่งโดยสระตะประชาธิปัตย์ได้เพียงสิบห้าเนี่ยมันเป็นไปได้จริงหรือ จริงหรือนี่คือตั้งคำถามเลยนะฮะ นะครับอันนี้ว่าด้วยเรื่องประชาธิปัตย์นะครับถัดมา
ภูมิใจไทยเออ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
เนชั่นโพลบอกได้สิบสองเขตคุณบ้วย
โอ้โห เนี่ย คราวนี้พอลองย้อนกลับไปเนี่ย แค่ของปีผลการเลือกตั้งปี หกสอง นะ ลองดูสำรวจในพื้นที่ของภูมิใจไทยที่น่าจะหมายมั่นปั้นมือได้ อย่างปี
ครับ
หกสอง เนี่ย ที่บุรีรัมย์มี แปด เขต
อืม
ภูมิใจไทยเนี่ยเหมามายกจังหวัดแล้วนะ
ยก แปดเขตนี่ยกทั้งจังหวัดแล้วนะฮะ
แล้วปีนี้เนี่ยเพิ่มมาเป็น
อ่าถ้าอันนี้บอกได้สิบสองนะ
อ่า
ปีนี้เพิ่มเป็นสิบเขตยังไงหลายคนก็บอกภูมิใจไทยยกแน่นอนในบุรีรัมย์เนี่ยอ่าได้มาสิบ
สิบ ค่ะ อืม
อ่าเหลืออีกไม่กี่ที่อีกสองเขตเองจะไม่ได้เชียวเหรอ
อ่ะ และศรีสะเกษอย่างเงี้ย ปีที่ หกสอง เขาได้มาทั้งหมด เอ่อ สองเขต
ได้มาสองแต่ตอนนี้ปีหกหกเนี่ยบ้านใหญ่นะ
ค่ะ
บ้านใหญ่เพื่อไทยที่ศรีสะเกษเทมาข้างนี้หมด
ย้ายไป อ่า
นะฮะ ซึ่งศรีสะเกษเพิ่มเป็นเก้าเขาจะไม่ได้เฉลือสี่เขตให้ได้สิบสองหรือไม่ได้เฉลือห้าหกเขตเนี่ยนะฮะมันก็เกินสิบสองแล้ว
คือแค่สองจังหวัดก็สิบห้าแล้วอ่ะ
เอ๊ะเนี่ยโพลออกมาแบบนี้คนจึงบอกว่ามันเป็นไปได้เหรอแล้วคุณกล้าสแตมป์รับรอง
อืม
ในการรองรับผลโพลครั้งนี้
ค่ะ
นะฮะอันนี้ว่าด้วยเรื่องของภูมิใจไทยซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วภูมิใจไทยยังมีอีกหลายจังหวัดนะท่านผู้ชมครับยังมีกาญจนบุรีที่ได้บ้านใหญ่ได้ตระกูลโพธิพิพิธมานะฮะยังมีอีกโซนพื้นที่พัทลุงนะครับหรือยังมีอีกในโซนพื้นที่อีสานนะฮะอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นพื้นที่ของภูมิใจไทยเหมือนกันมันเป็นไปได้หรือนะครับเอาถัดมาพลังประชารัฐ
อืม พลังประชารัฐโพลบอกว่าได้ห้าเขตคราวนี้ลองไปดูอย่างที่เพชรเพชรบูรณ์เนี่ยนะคะซึ่งเป็นถิ่นของคุณสันติพร้อมพัฒน์คือปีหกสองเนี่ยเพชรบูรณ์มีห้าเขตตอนนั้นพลังประชารัฐกวาดไปทั้งหมดยกจังหวัดปีนี้มีหกเขตก็คาดการณ์ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคือห้าเขตเดิมยังไงก็ต้องมาคราวนี้ถ้าเกิดไปดูที่นครราชสีมาปีหกสองเนี่ยมีสสทั้งหมดสิบสี่เขตพลังประชารัฐได้มาหกเขตปีนี้เพิ่มมาเป็นสิบหกเขตเนี่ยภายใต้บ้านใหญ่ตระกูลรัตนเศรษฐ์ยังไงก็ตามเนี่ย สามถึงสี่ เขตก็ต้องมาอย่างแน่นอนอันนี้คือแค่สองจังหวัดเนี้ยก็เกินห้าเขตอย่างที่ผลโพลได้บอกเอาไปแล้วนี่ยังไม่รวมพะเยานะคะพื้นที่ของร้อยเอกธรรมนัสที่หมายมั่นปั้นมือว่านั่นเป็นพื้นที่เป็นบ้านของเขายังไงก็ต้องคว้ามาจะสองเขตสามเขตยังไงก็น่าจะได้นี่คือพลังประชารัฐนะนี่คือมันตัวตัวละครเนี่ยมันมากกว่าผลโพลที่ได้มีการสำรวจมาด้วยซ้ำไปหรือรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติเนี่ยผลโพลบอกว่าได้สสมาเพียงแค่เจ็ดเขต ถ้าแค่ไปดูเนี่ยนะคะคนที่ตามลุงตู่มากระแสความนิยมของรวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์อย่างสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้บ้านใหญ่ตระกูลกาญจนะมาแล้วยังมีบ้านใหญ่นะของกำนันศักดิ์จ่ายแก้วด้วยคาดการแบบนี้ว่าสุราษฎร์เนี่ยสัก สองสาม เขตยังไงก็ได้
อืม
ชุมพรนะคะมีมีทัพมีทีมของคุณชุมพลจุลไสยนำทัพถึงสามเขตก็คาดการว่าเอาล่ะสองเขตคงจะได้แน่นอน
ครับ อืม
นครศรีธรรมราชก็คาดการถึงสามเขตเนี่ยบวกแค่สามจังหวัดแค่นี้ก็เกินเจ็ดเขตที่เขามีการคาดการณ์จากการสำรวจของผลโพลอยู่แล้ว
อืม ชาติไทยพัฒนานะฮะเนชั่นโพลบอกได้สี่เก้าอี้
โอ้ ค่ะ
โอ้โหพื้นที่เกรด เอ ของชาติไทยพัฒนาคือพูดง่ายๆว่าแทบจะยกจังหวัดนะสุพรรณบุรีปีหกสองมีสี่เก้าอี้นะครับพอปีหกหกมีหกเก้าอี้นะฮะนี่เนชั่นโพลคิดว่าเขาจะได้สี่เก้าอี้นะซึ่งยังไงเขาการันตีแค่ยกจังหวัดเขาเนี่ยก็ได้อ่ะห้าถึงหกแล้ว
อืม แล้วคุณท็อปเคยบอกแล้วไงว่าเขาหมายมั่นปั้นมืออยู่แล้วอ่ะสุพรรณบุรีใครที่มาบ้านบ้านสุพรรณบุรีก็อาจจะเหนื่อยหน่อย
อืม อ้าวโดยสรุปเราก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรนะท่านผู้ชมครับคิดเอากันแล้วกันแต่ว่าเอามาเทียบเคียงให้เห็นว่าความเป็นจริงข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ